วหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินเนนะทินาทินังสังฆังโยเกทิตาทีคารตังอิตายะสถานะโส โพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทธังปัจจคามิ หัง โอมนาการโรปุกาสันโตโมกาโรโกนาคมโนพุทธาโรกัสโปพุทโธทากาโรโคตโมพุทโธ ยะกาโรอริเมตโยปัญจโหพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทธังปัจจคามิ ธัมมังปัจจคานัง โยโสภควาระหังธัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยสามชิยามาสาธุโนปันเตภควาสุจิระปนิพุตโตปิปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเมสักการเรตุปตาปนาการะตุเตปริคันหาตุอัมหะสุวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ เตจักขาเมตารุปนาคาเนเคหปตุมมิเกเตภุมมา ชยันตุเทวาชรตนวิสุ
เกิดวัน อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์เนี่ย
ค่ะศุกร์พฤหัสศุกร์อาทิตย์
ป่าว่า พระพุทธเจ้าไหม
อาตมาภาพพระธิการมรลบฉันทสีโร ได้อยู่จำเพียรพรรษาที่วัดป่าลานตำบลสองแควอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมาจบจนปัจจุบันแห่งนี้ ได้สร้างเสนาสนะ ไว้ในวัดแห่งนี้ อันประกอบไปด้วยวิหาร อุโบสถ พระธาตุเจดีย์ ศาลาประดับธรรม หอระฆัง ซึ่ง ขณะนี้กำลังขึ้นรากฐาน ของการสร้างหอสวดมนต์ หอฉัน และโรงครัว ทั้งสามอย่างนี้อยู่ในอาคารเดียวกัน จึงอยาก มา ขอพึ่งใบบุญจากท่านผอ.ฟ้าพรทิวา ฟ้าให้ทีวี ได้โปรดเมตตา นำบุญบารมีของท่านเจ้าคุณสุดกุจันโต พรหมรังสีได้ไปเผยแพร่ ณ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อศรัทธาสาธุชนญาติโยมนักศีลนักบุญ จะได้มาร่วมกัน สร้างถาวรวัตถุในทางศาสนา ทั้งที่เพื่อนำมา ของการร่วมกัน สืบทอดศาสนธรรม สร้างศาสนบุคคลปฏิบัติศาสนพิธี และพร้อมที่จะร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในทางศาสนา ศาสตร์ทั้งสี่ที่ว่า เบื้องต้นขึ้นมานั้น เป็นฐานของการสืบพระศาสนา หากแม้นว่าเรามีศาสนธรรม ถ้าขาดศาสนบุคคล ขาดศาสนพิธี และขาดถาวรวัตถุในทางศาสนา ศาสนธรรม ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไกลได้ แม้นว่า ศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนพิธีและศาสนวัตถุ พร้อมสำเร็จ สมประสงค์ อยู่ที่วัดใดวัดหนึ่ง ศาสตร์ทั้งสี่นี้ ก็ย่อมเป็นที่ในการที่เราจะสืบสา สืบ พระพุทธศาสนาต่อไป จึงได้ขอมาเจริญพรพึ่งใบบุญ ของคุณโยมพรทิพา ฟ้าให้ทีวีแห่งนี้ ได้มีโอกาส เผยแพร่เนื้อนาบุญไปถึงทางภาคเหนือ เพื่อประดิษฐานพระพุทธศาสนาสืบต่อไปไว้ในโอกาสนี้เถิด การจัดสร้าง หอสวดมนต์หอฉันและโรงครัวในครั้งนี้ ซึ่งณปัจจุบันนี้ได้เทฐานราก นะฐานรากมีขนาดความกว้าง แปด เมตร คูณ สิบห้า เมตร แบ่งเป็นโซนของโรงครัว หนึ่งโซน โซนฉันภัตตาหาร และก็โซนของ การ สวดมนต์ธรรมะ ในขณะนี้นั้นได้เทพื้นฐานรากไว้เรียบร้อย พร้อมที่ จะขึ้นเสาและโครงหลังคามุงเมทัลชีทสืบต่อไป จำนวนทั้งหมด สามร้อยเก้า ตารางเมตร ก็ปีนี้ว่าจะให้ชาวบ้านร่วมกัน ในประการแรกนั้นก็เพื่อจัดกฐินมาสมทบทุนในการที่จะ จัดวัสดุอุปกรณ์และก็ค่ามือ ค่าแรงนะ ใน สามร้อยเก้า ตารางเมตร ตารางเมตรละประมาณ หนึ่งพัน บาท เป็นเบื้องต้นนะฮะ ก็จึง ได้เรียนทำเอกสารมาถึงฟ้าให้ทีวีแห่งนี้ได้โปรดเมตตากับทางวัด ไว้ในโอกาสนี้ ด้วยเถิด ในโอกาสบัดนี้ จึงเรียนเชิญเจริญพร ทายกทายิกาพุทธบริษัท ได้มาร่วมกัน สมทบทุนในการเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินในปีนี้ที่วัดป่าลานตำบลสองแควอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ กำหนดการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด ในเวลา เก้าโมงเป็นต้นไป นะฮะก็จึงขอเรียนเชิญเจริญพรมายังศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทุกท่าน ผู้ร่วมกัน ที่จะ สืบทอด ในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้น ได้ยืนหยัดสืบต่อไปในประเทศไทยและในโลกใบนี้ จึงขออนุโมทนาสาธุ ในเนื้อนาบุญของท่านทั้งหลายที่จะมีโอกาสร่วมกันในครั้งนี้ ร่วมกันจัดสร้างหอสวดมนต์หอฉันและโรงครัวสืบต่อไป ไว้ในโอกาสนี้ด้วยเชิญ ครับ ส่วน พระสมเด็จที่ได้รับไปครั้งนี้นั้น อาตมาภาพ จะจัดเป็น กองกฐินสำหรับผู้ใดที่ จะจัดกฐินมาทอด ที่วัด ในจำนวนกองละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมอบพระสมเด็จให้หนึ่งองค์เพื่อไปไว้เป็นที่ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเพื่อกราบไหว้สักการะบูชาสืบต่อไป และก็เป็นการเพื่อ เผยแผ่ เนื้อนาบุญของท่าน บารมีธรรมของท่านผอ.ฟ้าพรทิพาได้ไปถึงสูงยิ่งขึ้นไป ในโลกปัจจุบันแห่งนี้และภพภูมิที่จะมาใน ในเบื้องหน้า ไว้ในโอกาสนี้ด้วย ในวัตถุประสงค์ของการรับพระสมเด็จไปครั้งนี้จึงขอเรียนเชิญเจริญพรได้มาร่วมกัน สร้างบุญกุศลสร้างกุศลในครั้งนี้ในงานกฐินปีนี้ด้วยครับ ในในโอกาสนี้ บุญใดกุศลใด อันเกิดจากการบำเพ็ญทานสมาทานศีลและเจริญภาวนา ที่ท่านผอ.ฟ้าพรทิพา พร้อมด้วยญาติธรรมและครอบครัว ตลอดทั้งผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง ในการแจกพระสมเด็จในครั้งนี้ บุญกุศล ที่ ได้เอ่ยมาเบื้องต้น รายในนามของผู้เบื้องต้นนั้น ซึ่งกระทำมาดีแล้วในอดีตชาติได้กระทำในชาตินี้ และพร้อมที่จะกระทำให้ยิ่งขึ้นไป บุญกุศลเหล่านี้ขอจงมาเป็นภาระปัจจัย เพื่ออำนวยอวยชัยให้ตนตัวของท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียอย่างทุกโศกโรคภัย เคราะห์อุปัทวะอันตรายใดๆขออย่าได้พ่องพาน ขอท่านทั้งหลายจงได้มีความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรพุทธศาสนา พร้อมทั้งจงเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งอันใดอันจะเป็นในทางที่ชอบและประกอบด้วยกุศล ก็ขอให้ได้สำเร็จผล ดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้แล้วในทุกๆประการเทอญ สำหรับท่านใดที่จะร่วมทำบุญแสดงเจตจำนง จิตศรัทธาแรงกล้าขอขอเชิญร่วมทำบุญที่ พระ อธิการบรรรบ ฉันทะสีโร เจ้าวาดวัดปารานตำบลสองแควอำเภอดอยหล่อ บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ ห้า สอง หกหนึ่งหนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสาม ดังนี้ ขออนุโมทนาสาธุ มาณโอกาสบัดนี้เชิญ
เอาออกก่อน
จะ
ถ่ายภาพนิ่งไหม
จะไม่ตกจะไม่ถ่ายด้วย
แต่ท่านมีความทรหดอดทนมีความแกร่ง มีองค์เหล่านี้ไม่ใช่ว่าหากันได้ง่าย แต่อยู่ที่อยู่ที่เขาบูชายังขาดอีกสามองค์เมื่อกี้หยิบมา
ใช่ครับเมื่อกี้
อีกสอง ต้องมาต้อง
ฟ้าของวิภา ได้กระทำดีแล้วด้วยการเดินทางภาวนาจิตเจริญภาวนาจงเป็น พลปัจจัยอำนวยผลชัยให้ในที่เมื่อแล้วปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปขิปะเมวะสมิสันตุเตปุเรสังกุปาจันโททักขินาทินาสังฆมโยตินิกาทีคารตังหิตายะสถานโสอนุภาเวนะ เจเตชะสาชายันติธนังรามังโสถีภาคีนังสุขังพลังสิริลานังโยโน พระมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ขออนุโมทนาสาธุนะ